ทดสอบเสียงนะครับ ออกจากเป็นลำโพงกีตาร์นะครับ นี่เป็นแซมจาก น่าจะเป็นของอาจารย์หนึ่งจักรวาลนะครับ นี่เป็นปี่ภูไทยนะครับ เสียงโหวตครับผม เสียงซอ เสียงพิณ เสียงแคน เสียงขลุ่ยครับ แซกครับ YC ครับ ระนาดสอง ซอฟระนาด B50 ครับ แอคคอร์เดียนครับ นี่ขลุ่ยไทยครับผม ระนาดทุ้ม เปียโนครับ ประมาณนี้ครับผม ใครที่สนใจนะครับ เข้ามาได้ที่ร้านอากาเป้การดนตรีเดิม หรือทักมาได้นะครับ อยู่ที่อำเภอจอมทองเชียงใหม่นะครับ หรือใครอยากให้จัดส่งนะครับ ค่าจัดส่ง 300 บาทนะครับ สีมี 2 สีนะครับ สีดำ 19,800 สีแดง 20,800 บาท ค่าส่ง 300 นะครับ มารับที่ร้านก็จะลดได้นิดหน่อยนะครับ เจอกันครับผม